เมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษา และจะมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด สองร้อยสี่สิบ วัน นับไปก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเปลี่ยนโลกของผู้กระทำความผิดและการตีตราจากสังคมของผู้กระทำความผิดไปตลอดกาล ย้อนกลับไปเมื่อรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือเมื่อ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีมาแล้ว คำว่าปรับเป็นพินัยเป็นถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายตราสามดวง และพระราชบัญญัติลักษณะฎีกาอุทธรณ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งหมายถึงเงินค่าปรับที่ต้องชำระเป็นพินัยหลวง เป็นมาตรการสำหรับการฝ่าฝืนกฎหมายที่ไม่ร้ายแรง พินัยจึงเป็นค่าปรับที่จ่ายให้กับหลวงนั่นเอง พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงถือเป็นกฎหมายที่นำมาใช้กับความผิดทางอาญาที่มีโทษปรับสถานเดียว และความผิดที่มีโทษปรับทางปกครอง ก็คือทำผิดกฎหมายแต่ยังไม่ร้ายแรง ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม ความผิดทางอาญาสถานเบาประเภทนี้ จะถูกเรียกเป็นความผิดทางพินัย มีค่าปรับทางพินัยจากการกระทำผิดไม่เสียประวัติอาชญากรรม ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในการดูแลสังคม ไม่ให้ถูกตีตราว่าเป็นอาชญากร ด้วยการทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั่นเอง